รายการ Arena Gamer นะครับ วันนี้นะครับเราก็อยู่ในแลบของผมนั่นเองนะก็เดี๋ยวตอนนี้มีคนรอผมอยู่ใน Talk Talk นะ คือคุณคุงซีนะ KKZ นะ ก็ไปดูในคอมเมนต์ได้นะ คอมเมนต์คลิปไหนไม่รู้คลิปที่แล้วมั้งคลิปที่แล้วกับคลิปก่อนนู่นนะ มันจะมีคำว่า noob ขึ้นมานะครับ นะก็ตอนนี้เขารออยู่ผมอยู่ใน Talk Talk นะผมขอดูแป๊บนึง โอเค ผมปิดไมค์เรียบร้อยนะ ผมไม่อยากเปิดลำโพงนะ เพราะว่าเสียงเนี่ยมันจะไม่เท่ากันนะเสียงไมค์ผมกับเสียงไมค์คนอื่นที่อยู่ใน Talk Talk มันจะดังกว่านะครับ อย่างคลิปที่แล้วเสียงน้องเดลนะฮะก็โคตรดังนะฮะก็เดี๋ยวมันต้องมานั่งตัดต่อเสียงทีหลังให้มันแบบเบาๆลง นะครับโอเคก็เดี๋ยววันนี้จะมาตอนแรกผมบอกว่าจะไปเล่นแบบ Blackout ใช่ไหม คือไม่มีเพื่อนเล่นนะไม่มีคนเล่นด้วยไงแบบน่าสงสารนะคือคนอื่นเขามีธุระของเขานะ ก็เดี๋ยวเนี่ยก็เลยมาสอนเจ้านี่ก่อนดีกว่านะเป็นหลักการที่หลายๆคนรู้แล้วนะฮะ แต่ผมก็จะมาบอกอีกทีหนึ่งนะครับนี่ก็คือ auto furnace นั่นเองนะเตาเผาอัตโนมัตินะก็ มี3ระดับนะฮะที่ผมคิดไว้ แล้วก็ตามระดับก็จะมีงบประมาณที่แตกต่างกันนะอย่างอันแรกเนี่ยน้อยสุดเลยงบประมาณง่ายๆนะฮะ ผมจะสาธิตให้ดูก่อนนะฮะคือ ผมเอาไม้มา แล้วก็เอาสมมติจะเผาเหล็กใช่ไหม เผาทองดีกว่า ทองอยู่ไหนทอง เผาเพชร <laughs> ไม่ได้ นี่นะฮะ สมมติผมจะเผาทองนะฮะนี่มันจะมีนี่ใช่ไหม2ช่องปุ๊บแล้วมีวัตถุดิบช่องนี้นะคือ ช่องนี้นะคือเอาไว้ใส่นั่นนะฮะเอา ไว้ใส่แบบนึงนะฮะผมขอเบาเสียงเกมก่อนเสียงดังเกิน นะฮะช่องนี้นะฮะไว้ใส่ข้างๆนะใส่เชื้อเพลิงใช่ไหมตรงเนี้ยก็จะสามารถทิ่มเข้าข้างๆแล้วเข้าตรงนี้นะ ส่วนด้านบนก็จะใส่เป็นของที่จะเผานะก็คือ ใส่ด้านบนนั่นเองนะฮะจำหนึ่งนะค้าง not responding ฟุบนะฮะก็แล้วก็จะใส่เป็นไปเลยฟุบ ฟุบนะนี่เชื้อเพลิงนะฮะมันก็จะเผาอัตโนมัติครับแล้วส่วนเจ้าผลลัพธ์เนี่ยมันก็จะออกมาด้านใต้นะด้านใต้ตูดของมันนะฮะ แล้วก็มาโผล่ในหีบนี้นะครับ ก็เสร็จแล้วนะได้ทองนะฮะนี่ ขนาดก็มันก็จะมีขนาดแตกต่างกันไปนะอันนี้คือแบบที่2นะฮะ แบบประหยัดงบนิดนึงเพิ่มงบขึ้นมานิดนึงนะจากอันนี้ทำแค่ฝั่งเดียวอันนี้ทำเป็น2ฝั่งนะฮะ ก็จะเพิ่มงบประมาณขึ้นมานิดนึงก็ใส่ได้เยอะขึ้นอะไรอย่างนี้นะครับก็จะเผาได้เร็วขึ้นด้วยว่ามีเตาเร่งถึง2ตัวนั่นเอง ส่วน ครับ แป๊บหนึ่งนะครับ คุณกูลคุงซีครับแป๊บหนึ่ง ก็เดี๋ยวตอนนี้นะฮะฝนตกอยู่ นะก็เดี๋ยวตัวนี้ ก็ทำกันได้นะเดี๋ยวผมไปบอกคุณเคกูลแป๊บนึงนะครับขอตัดคลิปแป๊บนึงครับ โอเคนะก็เดี๋ยวผมจะไปเล่น map Blackout กับคุณกูลนะฮะก็เดี๋ยวจะไปลองเล่นก่อนแล้วเดี๋ยว วันถัดมาค่อยอัดคลิปนะฮะก็เนี่ยอันนี้ก็จะเป็นแบบที่ใหญ่สุดนะฮะแล้วแบบใช้งานได้ดีสุดนะครับก็คือแบบ ทำเชื้อเพลิงให้อัตโนมัติด้วยนะฮะ อันนี้ก็คือผมเขียนเอาไว้นะว่ามันต้องใช้เท่าไหร่นะ hopper 14 อัน chest 8 อัน furnace 4 อันนะก็เดี๋ยวจะมาสอนสร้างกันด้วยนะครับปรับอย่างนี้นะก็วิธีใช้ อันนี้วิธีใช้จะแตกต่างนะก็คือใส่ wood ปุ๊บ ใส่อะไรก็ได้ที่มันเป็นไม้แล้วมันเผาได้อะเนี่ยใส่ปุ๊บมันก็จะไปเผากันตรงนี้นะฮะ เผากันข้างล่างตรงนี้มันก็จะได้เป็นไอ้นี่ใช่ไหม เนี่ยได้เป็นเนี่ยถ่าน ได้เป็นถ่านแล้วเราก็ใส่ของตรงนี้ที่จะเผาใส่เข้าไปมันก็จะไปโผล่ที่เดียวกันนะก็อันนี้จะสามารถแบบใครมีไม้เยอะไงก็จะช่วยทำไอ้นั่นให้ด้วยทำเขาเรียกว่าอะไร charcoal อ่ะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเขาเรียกว่า ชนวนเขาเรียกว่าชนวนป่าวะ เชื้อเพลิงนะฮะก็เดี๋ยวมาทำให้ดูกันตัวนี้ ง่ายๆฮะก็อย่างแรกคุณก็ขุดไป4 4 2 คูณ 2นะก็วางบล็อกไป chest แปะแปะอย่างนี้นะข้างบนก็เป็น furnace แปะแปะ เป็นอย่างนี้นะออกมาหน้าตาอย่างนี้นะสวยงามแล้วก็แปะข้างหลังอีก2อันปุ๊บปุ๊บนะครับก็ตอนนี้เมาส์หมุนนิดนึง แล้วก็ปะข้างบนปุ๊บปุ๊บตรงนี้เป็น chest แรกนะครับอันนี้ก็อาจจะเปลือง hopper นิดนึงนะฮะก็น่าก็ดีอ่ะ ก็ใช้ได้หลายอย่าง จริงๆมีอีกแบบนึงนะแต่ผมเอาแบบนี้ดีกว่าผมว่าสมสอนแบบนี้ดีกว่า มันคุ้มกว่านะฮะ มันใส่ง่ายด้วยไงมันเป็นชั้นๆนะทีนี้คุณก็ทำอย่างเงี้ยปุ๊บปุ๊บปุ๊บใส่4อันเลย แตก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 อย่างนี้นะครับ ก็คุณกูลมาอีกแล้วนะรอแป๊บหนึ่ง เสร็จแล้วโอเค คุณกูลเขาลงแมปเสร็จแล้วนะครับตอนนี้ ก็จะทักมาทำไมก็ไม่รู้นะเสียงโคตรดังเลย ก็เดี๋ยวผมทำอันนี้เสร็จนะฮะก็เนี่ยต่อขึ้นมาแบบอย่างนี้นะครับดูหัวตูดให้ดีๆครับอย่างนี้เสร็จปุ๊บ ปุ๊บอย่างนี้นะออกต่อมาจากไอ้นี่นะหัวเข้าไอ้นี่ปุ๊บปุ๊บอย่างนี้ ปุ๊บอย่างนี้นะออกเอาหัวออกแล้วก็ส่งมาข้างล่างอย่างนี้นะครับ งับตามนี้เลย ทำตามรูปนะครับอันนี้ผมจะไม่สอนอะไรลึกละเอียดนะฮะ แค่นี้นะฮะก็เสร็จแล้วครับสำหรับเตาเผาอัตโนมัติครับ ให้ดูตูดอีกทีหนึ่งนะครับ <laughs> ก็โอเคก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับก็สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับก็ถ้าไม่เข้าใจอะไรก็เดี๋ยวผมบอกอีกทีก็ได้ถ้าไม่เข้าใจก็ Comment ไว้นะครับก็ ถ้าชอบก็อย่าลืมอะไรเองครับ Subscribe กันด้วยนะเมื่อกี้เห็นมาไหม นะฮะก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับบ๊ายบาย มาแล้ว